สวัสดีค่ะ สายกระเช้าสายบัวขอต้อนรับคุณเข้าสู่รายการ The Six Sense น้ำหอม 6 รายการของคนที่รักในความหอมและชื่นชอบในการสะสมขวดน้ำหอมจิ๋วค่ะ ใน EP ที่ผ่านมาตอนทรงอย่างแบดเป็นน้ำหอม 6 ขวดจากแบรนด์ Carolina Herrera คือ Bad Boy Cobalt Perfume Electric 2. Good Girl Original 3. Good Girl Leger 4. Good Girl Supreme 5. Very Good Girl 6. Very Good Girl Glam และน้องคนที่ได้รับคัดเลือกจากตัวจิ๋วให้เป็นตัวจริงก็คือน้องคนนี้ค่ะ สาวน้อยคนดีรองเท้าส้นสูงสีแดง Carolina Herrera Very Good Girl น้องหอมเซ็กซี่แบบน่ารัก เป็นลิ้นจี่กุหลาบหวานซ่อนเปรี้ยว มีความเป็นผู้หญิงใช้ง่าย ใช้ได้ในเวลากลางวัน แนะนำเลยค่ะ อากาศร้อนๆแบบนี้หลายคนไปเที่ยวทะเล หรือหาที่เย็นๆคลายร้อน และน้ำหอมก็เป็นตัวเลือกที่ช่วยให้สดชื่นผ่อนคลายได้ วันนี้ขอแนะนำน้ำหอมโทนสดชื่น เหมาะกับหน้าร้อนแนวสปอร์ต หอมสะอาด จากช่องคุณ Fai supats ข้อมูลต่างๆอ้างอิงจาก Fragrantica Cool Water by Davidoff แนวกลิ่น Floral Aquatic เอกลักษณ์ของบรรจุภัณฑ์ได้แรงบันดาลใจมาจากท้องทะเล โดดเด่นด้วยสีสัน ลวดลายคล้ายคลื่นของทะเล ขวดสีฟ้าสดใสหรูหราสมชื่อ Cool Water Top Note เป็นเมลอน โลตัส เลมอน ไพน์แอปเปิล ควิน คาโลน ลิลลี่ และ blackcurrant Middle Note เป็นโลตัส Water Lily Lily of the Valley Jasmine Honey Hawthorn และ Rose Base Note เป็น musk Vetiver Raspberry Blackberry Violet Root Peach Sandalwood และวานิลา Davidoff Cool Water น้ำหอมแห่งความเย็นสบายแสนเย้ายวน เหมาะอย่างยิ่งสำหรับสุภาพสตรีที่รักความเพลิดเพลินสนุกสนาน ให้ความรู้สึกกระปรี้กระเปร่า ซึ่งมีส่วนสกัดจากดอกไม้หลายๆชนิดนะคะ จะทำให้คุณได้กลิ่นหอมของความสดชื่น เหมือนเพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆ กลิ่นหอมแนวสปอร์ตแบบผู้หญิงไม่หวานเลี่ยน เหมาะกับอากาศร้อนอย่างเมืองไทยมากค่ะ ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง เป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นหอมสดชื่น เย็นๆ ผสมเข้ากับกลิ่นของดอกไม้แรกแย้มในช่วงฤดูร้อน ไม่ว่าจะเป็น Water Lily กุหลาบมะลิ และกลิ่นไม้ Sandalwood ผสมกับกลิ่นลูกพีชและ amber ไม่ฉุนจนเกินไปค่ะ ไม่ทำให้เรารู้สึกเวียนหัว กลิ่นแฝงไปด้วยความสดชื่น มีกลิ่นแป้งจางๆ ให้ความรู้สึกหนักในช่วงแรก แต่พอผ่านไปสักพักรอให้กลิ่นกระจายตัวเข้ากับกลิ่นของเรา กลิ่นก็จะเบาลงค่ะ แต่ก็ยังติดทน Fresh Couture by Moschino แนวกลิ่น Floral Fruity น้ำหอมสุดเลิศ รูปขวดน้ำยาทำความสะอาดบ้านที่โดดเด่นสะดุดตา เป็นการนำเอารูปแบบขวดที่แสนจะธรรมดามาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบบรรจุภัณฑ์ที่หรูหรามีราคา Top note เป็นเบอร์กามอต Mandarin orange และ ylang ylang Middle note เป็น peony ราสเบอร์รี่ และ osmanthus Base note เป็น ambroxan Woodsy note และ patchouli Moschino Couture หอมสดชื่น สร้างเสน่ห์ให้น่าดึงดูดและมีสีสันของความหอมหวาน ดีไซน์ขวดสุดชิค คอนเซปต์น้ำหอมรุ่นนี้เป็นการนำเอาสิ่งของที่แสนจะธรรมดา และเป็นสิ่งที่ทุกที่ต้องมีมาเปรียบเทียบกับอะไรที่หรูหราและมีราคา นั่นก็คือ น้ำยาทำความสะอาดกับน้ำหอม เป็นการผสมผสานความแตกต่างได้อย่างลงตัว เป็นเอกลักษณ์สนุกสนาน และเข้าถึงได้ง่าย เหมาะสำหรับสาวที่น่ารักสดชื่นสดใส ใช้ได้ในเวลากลางวันใส่ไปเดทไปทะเล หรือเที่ยวชิลๆ หน้าร้อนเหมาะเลยค่ะ ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง สร้างความกระปรี้กระเปร่าด้วยกลิ่นหอมที่ยังคงความเป็น feminine ของ Floral และ Woody เปิดด้วยความสดชื่นและน่าดึงดูดของกลิ่นส้มแมนดาริน มะกรูดและกระดังงา ตามด้วยกลิ่นที่เต็มไปด้วยสีสันจากราสเบอร์รี่ ดอกพีโอนีสีขาว และออสแมนทัส ปิดท้ายด้วยความหอมสดชื่นจาก patchouli ambrox และโน้ตไม้ ให้กลิ่นหอมเย็นสบายที่ยังคงเสน่ห์ความเป็นผู้หญิงไว้ได้เป็นอย่างดีค่ะ Light Blue by Dolce & Gabbana แนวกลิ่น Floral Fruity Light Blue เป็นกลิ่นที่บ่งบอกถึงความเป็นตัวตนของ Dolce & Gabbana น้ำหอมสัญชาติอิตาเลียนได้เป็นอย่างดี ด้วยขวดสีฟ้าน้ำทะเลที่เป็นสัญลักษณ์ของตระกูล Light Blue ค่ะ Top note เป็น Sicilian Lemon แอปเปิล cedar และ Bellflower Middle note เป็น bamboo jasmine และ white rose Base note เป็น cedar musk และ amber Dolce & Gabbana Light Blue เป็นน้ำหอมที่สดชื่นสบายๆ อารมณ์แบบนั่งเล่นผ่อนคลายริมทะเล ซึมซับบรรยากาศฟ้าสวยน้ำใส ฟังเสียงเกลียวคลื่นซัดหาดทรายสีขาว เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมมากอย่างยาวนาน เรียกได้ว่าเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นสดชื่นและบางเบาที่ฮิตไม่มีวันตกเทรนด์ ไอเทมเสริมที่จะช่วยให้สาวๆ เพิ่มเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม พร้อมเนรมิตลุคให้คุณดูดีแบบมีสไตล์มากยิ่งขึ้นค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย กลิ่นจะออก citrus เย็นสดชื่น เหมาะกับช่วงฤดูร้อน ซึ่งเป็นน้ำหอมแนว sporty ที่สามารถใส่เข้ายิมหรือออกกำลังกายได้ ติดทนปานกลางประมาณ 4-6 ชั่วโมง กลิ่นหอมอ่อนๆ สะอาดๆ ของพืชตระกูล citrus ผลไลม์เลมอน ช่วยปลุกความซึมเศร้าให้สดใสขึ้นมาอย่างทันตาเลยค่ะ เหมือนน้ำหอมสามัญประจำบ้านเป็นน้ำหอมที่ส่งเสริมอารมณ์ในด้านบวก ให้ปลอดโปร่งแจ่มใส นึกถึงพวกยาสระผมกลิ่นมะนาวกลิ่นมะกรูดที่หรูๆแพงๆ กลิ่นโน้ตที่โดดเด่นก็คือกลิ่นเลมอนตามมาด้วยกลิ่นของไม้ซีด้าแอปเปิลไผ่และมัส DKNY Be Delicious by Donna Karan แนวกลิ่น Floral Fruity ขวดดีไซน์สวยงามค่ะสอดคล้องกับกลิ่นหอมเหมือนผลแอปเปิลสีเขียว น่ารักน่าสะสมแสดงถึงความหอมแบบร่าเริงสดชื่นและ fresh Top note เป็น Cucumber Grapefruit และ Magnolia Middle note เป็น Green Apple Lily of the Valley Tuberose Violet และ Rose Base note เป็น Woodsy Note Sandalwood และ Amber น้ำหอมกลิ่นแอปเปิลเขียว DKNY แบรนด์ดังจากอเมริกา กลิ่นหอมสดใส ขายดีอันดับหนึ่งของแบรนด์ เพิ่มความกระฉับกระเฉง อ่อนหวานและผสมความเปรี้ยว ภายใต้ความหอมของแอปเปิลแฝงไปด้วยความเซ็กซี่ ด้วยแนวกลิ่นหอมที่ออกแนว fruity เป็นหลัก สบายสดชื่นและไม่หวานแบบดอกไม้จนเกินไป นับเป็นกลิ่นที่บ่งบอกถึงความเป็น DKNY Signature ได้อย่างแท้จริงค่ะ เป็นน้ำหอมที่สามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย เหมาะสำหรับทุกวัย ด้วยอารมณ์ที่สื่อถึงความสดใสและจิตวิญญาณของวัยรุ่น ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง ให้กลิ่นสะอาดสดชื่น active และมีเสน่ห์ โดยเริ่มจากแอปเปิล เกรปฟรุต และแมกโนเลีย ตามมาด้วยความหวานสดใสจากดอกซ่อนกลิ่น Lily of the Valley กุหลาบ และไวโอเลต กลิ่นท้ายเป็นกลิ่นของ sandalwood amber และมัสที่มาช่วยเติมเสน่ห์เย้ายวน ให้เต็มเปี่ยมแต่สายได้กลิ่นน้ำแตงกวามาเต็มๆเลยค่ะ ใครที่ไม่ชอบกลิ่นเขียวๆแบบนี้ก็ข้ามไปตัวอื่นเลยนะคะ Omnia Crystalline by Bvlgari แนวกลิ่น Floral Aquatic ได้แรงบันดาลใจมาจากคริสตัลอัญมณีสีขาวใสล้ำค่า สัมพันธ์ไปกับกลิ่นของน้ำหอมที่สดชื่น ขาวสะอาด ใสราวกับคริสตัล จึงบรรจุมาในขวดสีเงินดีไซน์ รูปทรงหรูหราแบบมีสไตล์ Top note เป็น bamboo และ pear Middle note เป็น lotus tea และ cassis Base note เป็น musk guaiac wood และ oakmoss Crystalline ได้รับแรงบันดาลใจมาจากคริสตัลที่มีความละเอียดอ่อนและนุ่มนวลในขณะเดียวกัน อีกทั้งยังสื่อถึงประกายของดอกไม้ที่แข็งตัวในช่วงฤดูหนาว เป็นน้ำหอมที่ใช้ง่าย ฉีดได้ในทุกวันทุกโอกาสเนื่องจากกลิ่นหอมสะอาดและปลอดภัยไม่เป็นพิษเป็นภัยกับคนรอบข้าง และเป็นกลิ่นที่บางเบานี่แหละเป็นเสน่ห์เหมือนกับการดึงดูดให้เข้ามาใกล้ๆ เพื่อจะได้สัมผัสกลิ่นหอมได้มากยิ่งขึ้น ให้ความรู้สึกสุภาพอ่อนโยนสะอาดสดชื่น เหมาะกับใช้ในเวลากลางวันอากาศร้อนไปทะเลไปเดินเล่นสบายๆ ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง แนวกลิ่นประเภทเดียวกันกับ Bvlgari Omnia Amantis สีม่วง แต่กลิ่นจะออกแป้งนิดๆ ปนกับความหรูหรานุ่มนวลเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกละมุนละไมบริสุทธิ์โดดเด่น ด้วยความสดชื่นจากกลิ่นแพรและไม้ไผ่ในช่วงต้น กลิ่นกลางเป็นกลิ่นชาและดอกบัวสะอาดสะอาดนุ่มนวลแบบผู้หญิง ทิ้งท้ายด้วยความรู้สึกหรูหราของกลิ่นไม้ ให้ความหอมแบบอ่อนหวาน กลิ่นใสๆแต่ไม่บางเบาเพราะได้กลิ่นไม้ในช่วง base มาช่วยให้แน่นขึ้นค่ะ J'adore Parfum d'Eau by J'adore แนวกลิ่น Floral สำหรับแพ็กเกจของขวดนี้นะคะ สวยมากๆบอกเลยใครที่เป็นแฟนตัวยงของ J'adore ต้องห้ามพลาด ขวดจะมีสีขาวขุ่นแต่ก็ยังคงความหรูหราสไตล์ J'adore ตรงฝาขวดเช่นเคยนะคะ โน้ตจะเป็น Jasmine Sambac Green Note Honeysuckle Magnolia Neroli และ Rose น้ำหอม J'adore Dior เป็นน้ำหอมที่เกิดจากการผสมผสานอย่างเข้มข้นระหว่างน้ำและดอกไม้ทำให้น้ำหอมไม่มีกลิ่นเปิดและกลิ่นท้าย ตัวนี้สูตรปราศจากแอลกอฮอล์ได้รับการจดสิทธิบัตรอันเป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ J'adore แต่กลิ่นยังคงติดทนตลอดทั้งวันด้วยความเป็น Eau de Parfum แต่ให้กลิ่นที่คงตัวตั้งแต่ฉีดยาวไปจนจบ กลิ่นมีความสดชื่น ละมุนสไตล์ Dior กลิ่นของตัวนี้มีความหอมสดชื่นแบบ floral ที่มีความเป็นผู้หญิง เป็นกลิ่นที่สามารถใช้ได้ทุกวัน และใช้ในอากาศร้อนได้ง่ายกว่า J'adore EDP ติดทนปานกลาง 4-6 ชั่วโมง กลิ่นเปิดมาให้กลิ่นดอกไม้ติดเขียวสดชื่นหอมสะอาด แบบกลิ่นของแมกโนเลียแทรกมาด้วยกลิ่นหอมอบอวลหวานหวานนิดๆแบบกลิ่นของมะลิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ J'adore ให้อารมณ์ของรุ่น EDP แต่ตัวนี้มีความหอมโปร่งขึ้นกลิ่นดอกไม้ขาวเด่นชัดกว่าปกติ เป็นดอกสายน้ำผึ้งเนโรลิกลิ่นบางๆไม่ฉุน จบไปแล้วค่ะสำหรับน้ำหอมผู้หญิงที่เหมาะกับหน้าร้อน พบกันใหม่ใน EP หน้าสายจะมาเฉลยว่าน้ำหอม 6 กลิ่นของวันนี้จากตัวจิ๋วใครจะได้เป็นตัวจริง มีข้อติชมข้อเสนอแนะ หรืออยากจะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องน้ำหอมจิ๋วแวะมาพูดคุยกัน คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ